สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดเบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์ ใช้ได้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเบอร์มงคลเอาไว้เสริมดวงหนุนทรัพย์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ เอาไว้เป็นแนวทางในการใช้ได้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็น อาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ราศีกันย์เป็นราศีที่พระราหูเข้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปี พระราหูถือเป็นดวงดาวที่ความน่ากลัวลดน้อยลง แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ค่ะ เป็นราศีที่เรียกได้ว่าพระราหูเข้าแล้ว ดวงจะดีมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่ามีตัวช่วยเข้ามา ในเชิงที่ต้องเดินทาง เพราะฉะนั้นหมายถึงว่างานที่ต้องเดินทางจะดีค่ะ แถมพระราหูนั้นยังให้โชคในเรื่องของการเงินการทองแก่ชาวลัคนาราศีกันอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลขมงคลของชาวราศีกันนั้น ขอแนะนำให้ใช้เลขแปด ซึ่งเป็นเลขของพระราหู เสริมด้วยเลขหก เป็นเลขของการเงินของท่านที่เกิดราศีกัน จึงขอเน้นในเรื่องของการเงินที่มั่งคั่ง แต่ก็ต้องระวังการใช้เงินมือเติบ เพราะฉะนั้นหมายความว่าดีในเชิงรายรับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายเอาไว้ด้วยสำหรับเบอร์มงคลชุดนี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นบทสรุปที่ว่าเบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดราศีกัน สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี เป็นการเสริมดวงหนุนทรัพย์ให้แก่ท่านก็คือเลข หก แปด หก นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ